ไปจับตัวแม่ทัพเกรียงไกรชายชาติ ขอย้อนกล่าวถึงคนสำคัญของสมเด็จวุ้นเส้น ฮุนมาลีครับ รับมาโดยเจ้ายั่วเจ้าโอชาเขียวครับท่านผู้ชม นี่แหละครับฮุนมาลี แหมเป็นคนแบบไหน นิสัยอย่างไร คำพูดแบบไหนนี่หลายท่านรู้ดีฮุนมาลีคนนี้คนเดียว บุคลิกภาพของเจ้าโออาจจะไม่คล้าย แต่นิสัยเขาอาจจะใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับ ในการแสดง
แสนสุกุรา คุณมารี
โอ้โห
นี่แหละค่ะมารีตัวจริงเสียงจริง
โอ้โห
แสนสุกุรา คุณมารี
เออ คุณมาลี
เป็นไง
เป็นไง
แค่ชื่อก็กินขาด
เออ
ใครอยากรู้จักคุณมารีรีบมาค่ะ
ทำไมอ่ะ
รีบมาดูมารีตอแหลนะคะ
อ๋อนึกว่าจะแจกให้เต็มโอ้โห คุณมาลี
แสนสุกุรา คุณมารี
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ
<laughs> มึงถามอะไร
เดี๋ยว มึง มึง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 เข้าไปตรงนั้นนะ
เอาไปเอาอะไร
เออแล้วมึงไปหยิบนะ
หยิบอะไร
สมุดกรกูนะ
<laughs> โอ้โห เปิดมึงนี่ไปเผยกันหมด
เฮ้ย
อ้าวยังไงอีหุ่นมาลี โอ้ <laughs> ขอขออภัย อย่างรุนแรงนะเออหุ่นมาลีนี่มึงเล่นเหมือนจริงกันนะ ไอ้สิ่งที่น่าลืมไม่ลืมไอ้สิ่งที่น่าลืมสักไม่ลืม
แสนสุกุรา
เออ
คุณมารี เราเกิดมาดีมาเด่น
ถูกต้อง
ตระกูลไฮโซเตโชวุนเส้น
เออ
ไม่มีเปอร์เซ็นต์โศกเศร้า
เออ
ตำแหน่งประธานไม่สถานสะทกอยู่กระทรวงโกหกกระราโหม
เออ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  โอ้โห
คอยปล่อยข่าวอ้าวเก่าประโรมสารแหน่แห่หงมานหาว
บ้า
ความคิดสร้างสรรค์เรื่องปั่นกระแส
ครับ
โกหก ตอแหล
ใครอ่ะ
ต้องเรา
โอ้โห อยู่กระทรวงโกหกกลาโหมแหมน่าเชื่อถือนะกระทรวง
ต้องขออภัยมันหายแวบไปหมดเลยแม่
เกิดอะไรขึ้นใครทำไฟดับ
นี่แหละตอแหลหนักไปหน่อย
เหรอ
ก่อนเกินลืมหมดเลยเออเอา
เออพอเพลาได้เพลานะไอ้หนู
เออไอเรื่องตอแหลไม่ยักก็ลืม เออพอเวลาหากินทีไรตอแหลไม่ออกทุกที
เออมึงนี่เป็นคนนอกสังคมจริงๆ
นี่แหละค่ะมารีเป็นใครไปไม่ได้โฆษกประจำสำนักงานของกัมพูช วันนี้ข่าวสดสดร้อนร้อนๆเลย
อ่า
ยิงปะทะอีกแล้วแม่ ก็ที่ไหนล่ะ
ปะทะอีกแล้ว
อ้าวภูผาเหล็กสิ
อ่า
ยิงทหารบาดเจ็บไปสองนายด้วยกัน แต่คนอย่างมารีไม่ปล่อยข่าวดีแน่นอน ไปปล่อยข่าวว่าทหารไทยเป็นผู้ลงมือก่อนใครอยากรู้ข่าวนี้ ไปดูได้ที่สารแหน่ fake news ของมารี
เออสารแหน่ fake news
แหม่มีช่องประจำตัวได้เลยนะช่องสารเน fake news เอ fake news แปลว่าข่าวปลอมไปนะ